ก็ก็เพราะว่าเวลามันมาจากปากนายกอะนะ มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอะคือถ้าคนระดับนายกบอกว่าเอ่อ จะมันจะไม่เข้าไปแทรกแซงเอ่อ กระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็หมายความว่าที่ผ่านมามันต้องแทรกแซงใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้านายกรู้ว่าคนที่กำลังจะเป็นนายกเนี่ยรู้ว่ามันมีการแทรกแซงอะคุณจะเข้าไปแก้ไขไหม คดีความต่างๆเลยที่มันคิดว่าคุณถูกมันถูกแทรกแซงอะ คุณจะเข้าไปแก้ไขมันไหม นะครับ เอ่อส่วนเรื่องของ การแก้ปัญหาเศรษฐกิจเศรษฐกิจเนี่ย ผมว่าเขาก็ต้องทำขอทานโทษนะครับแป๊บ <coughs> อย่างเงี้ยเพราะทุกทีเวลากินน้ำแล้วก็เห่าไปด้วยเนี่ยมันจะชอบ มันจะมีบางส่วนมันแอบลงไปในหลอดลมอะนะครับผม เอ่อ ก็เอ่อ เศรษฐกิจก็ ก็ก็คงต้องพึ่งมือของ เอกนิตินิติธรรมประภาสนะครับว่าจะเอายังไงครับ ทีนี้เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยอาจจะพูดถึงรัฐมนตรีบางคนนะฮะ ก็ผมว่ามันก็ยังไม่จางไม่ต่างจากยุคเดิมอะนะไม่ต่างจากยุคเดิมหรอกครับที่แบบพ่อมาไม่ได้หรือพ่อมาได้แต่ขี้เกียจมาเอาส่งลูกมาอะไรประมาณนี้แล้วลูกก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเมืองโดยตรงอาจจะเคยทำงานเอ่อเป็นผู้ช่วยการเมืองของพ่อเพ้ออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่คนหนึ่งซึ่งเอ่อ ลูกของใครว่าบุญญามณีนิพนธ์
นิพนธ์
เออลูกนิพนธ์ก็ เอ้ยเราก็งงๆเอามาได้ไงวะ อ้าวตอนแรกเราไม่ตอนแรกผมไม่ได้ดูข่าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ดูแบบผ่านๆเอ๊ะเมียนิพนธ์แต่นิพนธ์เมียเขาไม่ได้ชื่อนี้นี่หว่าชื่อนิตยาอะไรประมาณนี้อ๋อถูกเป็นลูกเป็นลูก เป็นลูกเว้ยแต่ว่าจะได้เป็นจริงหรือเปล่ายังไม่รู้นะแต่ว่าก็เห็นข่าวก็พูดประมาณว่าจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อืม ก็อืม ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคือมีคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ส่งสรรเพชรล่ะ สรรเพชรอะไรประมาณเนี้ย ก็ก็อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นเกมการเมืองนะฮะมันเป็นเกมการเมือง เอ่อเขาแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอ่านฟังข่าวหรืออ่านข่าวอะไรประมาณนี้ที่คนก็บอกว่าสาเหตุที่ส่งลูกสาวมาเนี่ย เพราะว่าอะไรอ่ะเอ่ออยากจะให้ทำงาน เอ่อเป็นรัฐมนตรีแค่ช่วงสั้นๆ <laughs> ผมก็เลยฟังแล้วเลย โอ๊ยปวดหัวนะนะยิ่งเป็นรัฐมนตรีช่วงสั้นๆเนี่ย คุณยิ่งต้องทำงานอย่างแบบ แบบนึกออกไหมคือคุณมีเวลาน้อยคุณต้องทำงานแบบ อย่างอย่างแข็งๆอ่ะ <chuckles> บอกว่าเออมันเป็นรัฐมนตรีแค่สั้นๆก็เลยส่งลูกสาวมาแล้วกันนะฮะ ก็เออ ก็ คนเนี้ยลูกของนิพนธ์เนี่ยก็จบเอ่อเศรษฐศาสตร์ที่จุฬาจบเศรษฐศาสตร์ที่จุฬาแต่จบหลักสูตรนานาชาติแต่ว่า จากข้อมูลที่ผมได้มานะเขาก็แบบได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะฮะ เป็นหลักสูตรนานาชาติกับหลักสูตรที่ พูดอย่างเนี้ย ผมแอบพูดให้คุณฟังแล้วกันนะครับ คือในจุฬาเนี่ย มันก็จะมีการแบ่งกันภายในอะ พวกที่ ถ้าผมใช้ภาษาผมก่อนแล้วกัน คือถ้าเด็ก เอนทรานซ์ เนี่ยโดยตรง เด็ก เอนทรานซ์ เนี่ยโดยตรงเนี่ย ก็จะเป็นแบบถือว่าเยี่ยม แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีคำว่า เอนทรานซ์ แล้วนะครับ คำว่า Entrance มันไม่มีแล้ว มันมีการแบบส่ง พอร์ต ส่งอะไรประมาณนี้ แต่พวกที่ไปเรียนนานาชาติเนี่ย คนในจุฬาเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่เก่งนะ แต่เขาก็บอกว่าความ ความเก่งเนี่ยมันไม่เหมือนกับเด็กที่ แหม พูดงี้แบบคนที่รุ อ่า คนที่เรียนจุฬาจะเข้าใจ อ่า คนที่ไม่เรียนจุฬาจะงง ๆ คือมันมีการแบ่งกันข้างในอยู่พอสมควรนะครับ แต่ไม่เป็นไร ยังไงเขาก็จบมา เขาก็บอกว่าจบจากจุฬา แต่หลักสูตรนานาชาติ ก็อย่างที่ผมเคยบอกน้า อ่า ตอนที่ลูกสาวทักษิณไปเรียนที่เกษตรอะ แต่ตอนนั้นไม่ใช่หลักสูตรนานาชาติ คือใน ในเกษตรเนี่ย ก็มันจะมียุคหลัง ๆ เนี่ย รวมทั้งในจุฬาด้วย มันจะมีสอบตรงนะ สอบตรง สอบในระบบ อะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นการเข้ม การเข้มในการสอบอะมันจะไม่เท่ากันนะครับ อะไรประมาณเนี้ย คือถ้าสอบแบบสอบ พูดง่าย ๆ คือสอบแบบทั้งประเทศมาสอบแข่งกันน่ะ อันนั้นเขาจะถือว่าเข้มมากนะครับ แต่ถ้าสอบตรงเนี่ย มันก็จะอีกแบบหนึ่ง มันจะ มันมีการ คือเกณฑ์ในการเลือกอะมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะ แต่บางทีสอบตรงนะ สอบตรงบางครั้งเนี่ย ไอ้พวกที่มาสอบตรงเนี่ย บางทีคะแนนมันก็ โอ้โฮ อยู่บนเพดานหมดเลยนะ สูงหมดเลยนะ อะไรประมาณเนี้ย แต่พวกอินเตอร์เนี่ย พวกจุฬาเขาจะถือว่า หมายถึงธรรมศาสตร์ด้วยนะน้า เหมือน เหมือนตอนสมัยก่อนที่ผมไปสอนที่วารสารภาคอินเตอร์เนี่ย ก็จะมีลูกหลานของพวกคนมีตังค์อะมาเรียนภาคอินเตอร์กัน แล้วก็ อีพวกเด็กธรรมศาสตร์ก็จะเมาท์บอกว่า "อ๋อ อีพวกนี้มันสอบตรงไม่ได้" <chuckles> อะไรประมาณเนี้ยนะ นี่มันเมาท์กันเองนะ ก็เหมือนกับในจุฬาเนี่ยน้า คนที่เรียนรัฐศาสตร์เนี่ย มันก็จะมี สี่ ภาค ใช่ไหม การทูต ปกครอง